แต่ไม่งั้นจะหักไปเลยใช่ไหม
ใช่
นะ
ไม่หักให้ดูนะ
เรียบร้อยตัดแล้ว
อืม น้อยหน่อยนะโอ้โหดังชิบหาย
พี่ทำตั้งเร็วไปเปล่า
สงสัยใส่เลยอ่ะ
พี่ตั้งเร็วไปเปล่า
อืมตั้งเร็วไป
พี่ใบ
เสร็จแล้วเหรอ
อืมก็ยังชั่วหน่อยดีใจจังเลย
มันเร็วไป
เดี๋ยวตอนนึงดูก่อน
พี่รู้มันดูคีย์ถ้าถอดนี้ออกก็ต้องตั้งต้องเอ่อตั้งเครื่องใหม่เซตเครื่องใหม่
เซ็ตใช่ตั้งเครื่องใหม่
โอ้โหอ่าเลยเลย
อ่าอ่าอ่าถอดแล้วลองไขดู
มันต้องตะไบออกก่อนนะ
ได้ได้
อ่าไม่ต้องไม่ต้องไปทำไมล่ะ
ใครเลยใครเลยใครเลยอ่ะให้กล้องดูให้กล้องดู
อันนี้ดอก อันนี้ดอกของมันอันนี้ดอกต้นแบบ
เนี่ยมันมีเศษขึ้นมาเนี่ย
โอเค ไม่เป็นไร
ไม่มันเป็นที่ดอกครับที่ที่เป็นที่โลหะกุญแจ
อันนี้ล็อกแล้วนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาใหม่ใหม่นี่ล็อกแล้วนะล็อกให้เห็น ดอกที่ตัด
อืม
นะ
เสียบเสียบเข้าไปทีนึง
อ่ะต้องหมุนนี่ให้เขาเห็นตรงนี้ด้วยดิจ้าโอ้โห เนียนเลย
เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูดอกเลยดิ
มันมันมีเศษไงมันต้องลบลบเศษนิดหน่อย
เออ ต้องลบลบต้องลบเศษหน่อย ต้องตะไบตะไบทุกถูหน่อย
อืม สวยนะ